สวัสดีครับ ผมดรทายาทศรีปลั่งครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายเรื่อง Objective Key Results โอ เค อาร์ และการนำเอาไปใช้ในการฟื้นฟูธุรกิจในยุควิกฤตครับ วัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้ ผมจะนำเอาความหมายของ OKR มาอธิบายให้ฟัง พูดถึงวัตถุประสงค์ของการนำ OKR มาใช้ในการบริหารงาน แนวทางการพัฒนา OKR ในองค์กร ตามด้วยปัจจัยความสำเร็จของการนำ OKR ไปใช้ ในงานนะครับ แล้วก็ตามด้วยความแตกต่างระหว่าง OKR และ เค พี ไอ ครับ ในเรื่องความหมายนะครับของ OKR เนี่ย ในความหมายดั้งเดิมของตัวนี้ก็หมายความว่า Objective and Key Result เนี่ยก็เป็นวิธีการตั้งเป้าหมายให้แต่ละทีมในองค์กรมีเป้าหมายที่สอดคล้องกันทั้งองค์กร นะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ของการ ตั้งเนี่ยก็เพื่อ เป็นเชิงคุณภาพนะครับที่สร้างแรงบันดาลใจมีความท้าทายนะครับที่จะบรรลุเป้านั้นในอนาคตนะครับ ในช่วงเวลาที่เราตั้งเนี่ย OKR จะมีระยะเวลาที่ไม่นานนะครับ เช่น หนึ่ง ไตรมาสหรือช่วงเวลาที่ระหว่าง หนึ่ง ไตรมาสเพื่อให้เห็นผลได้รวดเร็ว เราก็มีกำลังใจในการทำงานต่อนะครับ หรือการบรรลุเห็นเป้าหมายว่าเราบรรลุได้มากขนาดไหนนะครับ ในเวลาที่ไม่มากนัก ส่วน เค อาร์ หรือผลลัพธ์เนี่ยนะครับก็จะหมายถึง วิธีการทำให้บรรลุตัวเป้าหมายที่ตั้งไว้ เค อาร์ ก็จะเป็นวิธีการบรรลุนะครับ แล้วก็เป็นการกำหนดค่าความสำเร็จด้วยในการที่เราจะบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับ ซึ่งระบบ OKR ก็สามารถจะทำให้ทุกคนในองค์กรนั้นทราบวิธีการปฏิบัติงานให้บรรลุผลนะครับทั่วทั้งองค์กร เป็นการเดินทางในทิศทางเดียวกันนะครับทำให้องค์กรนั้นก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ในเรื่องของประวัติเล็กน้อยนะครับ ประวัติของ OKR เนี่ยก็เริ่มต้นในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ โดยผู้ที่เริ่มครั้งแรกคือ มิสเตอร์แอนดรูว์ โกรฟ นะครับ ก็เป็นคณะกรรมการนะครับ เป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัทยักษ์ใหญ่ Intel นะครับ ก็นำเอามาใช้ในการบริหารองค์กรของตนเองนะครับ รวมถึงก็ได้ตีพิมพ์ใน วารสารนะครับ ออกมาด้วยในยุคนั้นชื่อ High Outcome Management หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของ OKR ก็เกิดเมื่อจอห์น ดูเวอร์นะครับ ก็นำเอาหลักการนี้นะครับมาใช้ร่วมกับในความคิดของ Larry Page แล้วก็ เซอร์จี้ บรินนะครับ ก็ได้รู้จักแล้วก็ประยุกต์การนำ OKR มาใช้ใน Google เราคงจะได้คุ้นเคยนะครับกับการที่ จอห์น ดูเออร์นะครับ นำเอาผลสำเร็จจาก Google นั้นมาเผยแพร่นะครับ ก็ทำมาตั้งแต่ในยุคปลาย เก้าสิบ นี่เองครับ ผลปรากฏว่าการนำ OKR มาใช้นะครับใน Google เนี่ยก็จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงตัวเป้าแล้วเนี่ยก็ไม่ได้บรรลุเป้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หัวใจสำคัญนะครับของ OKR ใน Google นะครับที่ทำให้ Google ประสบความสำเร็จเนี่ยคือทำให้พนักงานทุกคนยึดมั่นนะครับ รู้สึกตื่นเต้น ตื่นตัวในสิ่งที่ตนกำลังจะกำลังทำตลอดเวลา แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับ OKR ก็จะต้องท้าทายสุดๆนะครับทำให้คนแต่ละคนในองค์กรนั้นออกมาจาก Comfort Zone เพราะจะทำงานแบบเดิมๆไม่ได้ จะต้องหาวิธีการใหม่ๆนะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ท้าทายขึ้นกว่าเดิมครับ รวมถึงการผลักดันนะครับ ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ในเป้าหมายที่เราตั้งคือจริงๆเนี่ยทุกคนอยากบรรลุเป้าหมายนะครับ แต่การเป้าหมายนั้นมันค่อนข้างเกินเอื้อม คนก็จะบรรลุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในความคิดนี้แลรี่แล้วก็เซอร์จี้เนี่ยก็หันมาทบทวนนะครับ เราก็ตั้งมาสนใจที่การตั้งเป้าหมายแบบสร้างสรรค์ มากขึ้น หรือท้าทายเพื่อแก้ประเด็นปัญหาต่างๆ หรือในการค้นผลิตหรือหลุดพ้นจากอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ กว่าเหตุการณ์ปกติในในช่วงวิกฤตนะครับ ในการสร้างเป้าหมายเนี่ยหรือตัว objective นะครับ ในการสร้างกลุ่มนี้ต้องเป็นจุดเริ่มต้นของ OKR นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยก็ต้องกำหนดนะครับ เพื่อให้เป็น bottom up นะครับ ก็จะตั้งนะครับโดยระดับผู้จัดการซึ่งบริหารทีมงานนะครับ ในจุดนี้เป็นประเด็นที่แตกต่างระหว่าง OKR กับ เค พี ไอ เพราะว่าโดย เค พี ไอ เนี่ยมันจะมีธรรมชาติของการเป็น top down ล้วนๆนะครับ ส่วน OKR เนี่ยจะเป็น bottom up นะครับ โดยโดยจุดประสงค์ของมันเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของ OKR ก็จะมีลักษณะของ bottom up นะครับ โดยอาศัยเป้าหมายธุรกิจนั้นเป็นแรงผลักดันนะครับ เป็นแรงบันดาลใจเท่านั้นครับ วิธีการเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการส่งเสริมความเป็นผู้นำให้เกิดในระดับผู้จัดการ ซึ่งบริหารจัดการตัวทีมงานนะครับ ก็เลยเกิดเขาเรียกว่ากระแสของการทำงานร่วมกันในระดับทีมงาน เพื่อส่งเสริมให้เป้าหมายทีมงานของตนประสบความสำเร็จ และเป็นเป้าหมายและผลลัพธ์ที่ส่งเสริมความสำเร็จขององค์กรด้วยนะครับ ในการตั้งเป้าหมายแบบนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยการตกลงร่วมกันนะครับของพนักงาน ในระดับทีมงานและของตัวหัวหน้างานหรือ Manager นะครับของงาน จากนั้นผู้จัดการก็ต้องสามารถตอบข้อซักถามของผู้บริหารระดับองค์กรได้ ในการตั้งวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับก็จะพบว่าวัตถุประสงค์ของ OKR ก็จะ มาจากกระบวนการ bottom up เราก็จะมีวัตถุประสงค์ของ OKR เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่มาจากองค์กรหรือที่เราเรียกว่าแบบ top down สมมุตินะครับเรามีวัตถุประสงค์เนี่ยสามเรื่องจะมีเรื่องเดียวนะครับคือเรื่องแรกที่มาจาก top down อีกสองเรื่องเนี่ยจะเป็นกระบวนการที่สร้างวัตถุประสงค์จาก bottom up approach นะครับ ดังนั้นเป็นการผสมผสานระหว่าง top down กับ bottom up ข้อดีแบบนี้ก็ทำให้ วัตถุประสงค์ที่เราตั้งจากทีมงานนั้นยังสอดคล้องกับตัว วัตถุประสงค์ขององค์กรที่มาจาก top down นะครับนั้นอย่าลืมว่า OKR ต้องได้องค์ประกอบของ bottom up เกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจอห์น ดูเออร์ก็จะเป็นบุคคลสำคัญนะที่ เริ่มต้น OKR นี้นะครับก็เขาระบุว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Key Result ก็ต้องถูกพัฒนาจาก Bottom Up เราก็แสดงให้เห็นว่า OKR นั้นส่งเสริมให้เจ้าของงานเป็นผู้กำหนดวัตถุประสงค์และผลลัพธ์นะครับที่ตนต้องการ แนวทางการจัดทำวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งก็ควรจะมีเพียงสามข้อเท่านั้นนะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองวัตถุประสงค์เนี่ยก็ต้องมีลักษณะเป็นเชิงคุณภาพนะครับและต้องหลีกเลี่ยงไม่เอางานประจำมาปะปนนะครับเป็นงานใหม่ๆนะครับดังนั้นก็จะเหมาะกับงานที่เป็นเชิงนวัตกรรมงานคิดริเริ่มนะครับ ส่งเสริมมีบริการใหม่ๆสินค้าใหม่ๆหรือเป็นพันธกิจเฉพาะนะครับเช่นการฟื้นฟูธุรกิจนะครับในยุควิกฤตเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะมีความชัดเจนนะครับแล้วก็มีความท้าทายมากอันที่สามวัตถุประสงค์เนี่ยก็ต้องมีความท้าทายนะครับความสามารถของผู้ปฏิบัติงานและก็สามารถ เอามาใช้งานได้จริงๆแม้ว่าเราไม่ได้หวังผลจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราหวังว่าผลลัพธ์ของการพยายามสุดๆเนี่ยที่ออกจาก comfort zone เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงองค์กร ฟื้นฟูองค์กรยกระดับองค์กรได้ดีกว่าเดิมครับ ข้อที่สี่นะครับว่าควรตั้งวัตถุประสงค์นะครับให้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่ที่ระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะการตั้งวัตถุประสงค์นะครับที่สามารถจะบรรลุบรรลุได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แสดงว่า มันมีความท้าทายน้อยเกินไปเราจะกลับไปสู่โลก เค พี ไอ เหมือนเดิมนะครับซึ่งการตั้งเนี่ยหวังว่าเราจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ OKR ไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นการทำแบบสุดๆเลยนะครับหรือเกินเอื้อมนะครับเสมอนะครับส่วนหลักการในการสร้างผลลัพธ์นะครับหรือ Key Result เนี่ย ในตัวของ เค อาร์ หรือ Key Result เนี่ยก็เป็นการวัดผลของวัตถุประสงค์นะครับในแต่ละข้อที่เราสร้างขึ้นนะครับแสดงถึงระดับความสำเร็จนะครับของวัตถุประสงค์นั้น อันที่สองผลลัพธ์นั้นเนี่ยก็จะวัดเชิงปริมาณ นะครับ ที่มีการกำหนดค่าเป้าหมายเป็นตัวเลขนะครับเช่นการเพิ่มกำไรนะครับ เป็นต้น คือวัตถุประสงค์เนี่ยสร้างขึ้นนะครับผลลัพธ์เนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับการเพิ่มขึ้นของกำไรเป็นต้นครับอีกทั้งกรอบเวลาเนี่ยนะครับก็ ถ้าต้องมีความชัดเจนนะสอดคล้องกับตัววัตถุประสงค์ความสำเร็จของวัตถุประสงค์นะครับและของของผลลัพธ์ เราก็ควรตั้ง เค อาร์ นะครับ สัก สองถึงห้า ตัวนะครับต่อหนึ่งวัตถุประสงค์ ตั้งระดับความสำเร็จอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการนำ OKR ไปใช้เนี่ยนะครับก็ ต้องอธิบายทำความเข้าใจให้บุคลากรในองค์กรเข้าใจ แนวคิด OKR ให้ให้ทั่วถึงกันนะครับแล้วก็ออกแบบวัตถุประสงค์และผลลัพธ์นะครับที่สอดคล้องกันทั้งองค์กร แล้วก็สื่อสารให้ทุกคนเข้าใจวิธีการใช้ OKR ก่อนเริ่มนำเอาไปใช้ครับข้อที่สี่นะครับทุกคนในองค์กรก็ควรเห็น OKR นั้นของคนอื่นได้ด้วยนะครับเป็นการที่ว่ามีความโปร่งใสนะครับมีการรู้ว่าทีมอื่นๆเนี่ยเขาทำอะไรแล้วก็ทีมอื่นๆก็จะรู้ว่าทีมงานเราทำอะไร เพราะว่าตัว OKR ทุกๆตัวในองค์กรก็ถูกการ Synergy นะครับให้เป็นทิศทางเดียวกันเพื่อช่วยสนับสนุนทีมใหญ่ๆขององค์กรสัก หนึ่งถึงสอง ทีมนะครับเช่นเราบอกว่าฟื้นฟูธุรกิจเรานะครับก็จะมี OKR ออกมาเยอะนะครับแต่ทุกตัวเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับมันก็จะมีความสอดคล้องกันทำให้ทรัพยากรทางด้านบุคลากรนะครับการด้านการเงินต่างๆเนี่ย พุ่งไปในทิศทางเดียวกัน ข้อที่ห้านะครับก็ควรมีการใช้ OKR อย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีการจัดทำ OKR ในระดับบุคคลได้ด้วยนะครับแต่ให้เน้นว่าเป็นรายไตรมาสนะครับเป็นต้นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในการใช้ OKR ก็คือตั้งเป้าหมายไม่ท้าทายนะครับอาจจะติดที่ว่าเออเรายังติด concept ว่าเราต้องทำให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆเนี่ยเราต้องทำเกินเอื้อมเสมอนะครับความเกินเอื้อมเนี่ยทำให้เราหลุดพ้นจากสภาพ วิกฤตพวกนี้ได้ ทำให้เราบรรลุการฟื้นฟูองค์กรได้ในระยะเวลาอันสั้นเราต้องต้องปลุกแรงบันดาลใจนะครับสร้างแรงฮึกเหิมให้เกิดขึ้นตลอดเวลา อันที่สองนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือวัตถุประสงค์นั้นไม่สอดคล้องกันทั้งองค์กร ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยหลักเนี่ยก็น้อยไปหรือว่ามากไปนะครับแล้วก็ไปคนละทิศคนละทางผมถึงบอกว่าต้องมีการ alignment นะครับทำให้เกิดการสอดคล้องกันเพราะทรัพยากรอันจำกัดของบุคลากรและเงินเนี่ยและเทคโนโลยีต่างๆก็จะพุ่งนะครับ ไปที่เป้าเดียวกันนะครับ อย่างเข้มข้นเลยในระยะเวลาอันสั้นนะครับ เช่น สาม เดือนหรือน้อยกว่า สาม เดือนครับ ปัจจัยความสำเร็จนะครับของ OKR ก็คือ หนึ่ง นะครับ ทำให้ OKR นั้นเน้นให้พนักงานนั้นมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ ทั้งองค์กรหลังจากที่เขาเข้าใจแล้วเนี่ยการตั้งเป้าหมายและการตั้ง เค อาร์ คือตัวชี้วัดก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมาก็ในขณะเดียวกันก็ท้าทายนะครับ ถ้าไม่ใช้ เป้าที่กำหนดเองเนี่ย ก็จะทำให้ทำได้ยากนะเผื่อข้อดีเนี่ยนะครับก็คือเขากำหนดเป้านั่นเอง และเขารู้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือความสำเร็จ เพราะนั้นที่เกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเกินเอื้อม ถ้าได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะนั้นเขาจะทุ่มเทมากมายนะครับ ดังนั้นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับปัจจัยความสำเร็จก็คืออย่าเอา OKR ไปผูกกับผลตอบแทนเด็ดขาด นะครับ เพราะว่าการผูกผลตอบแทนเนี่ยมันต้องหมายถึงว่าเขาต้องได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ย OKR จะไม่เอาไปใช้ในระบบประเมินผลงานปกตินะครับ และดังนั้นจึงไม่เอาไปเกี่ยวข้องกับการขึ้นเงินเดือนหรือกำหนดโบนัส ที่ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ เศรษฐกิจของเราก็ไม่ดี ธุรกิจผลประกอบการก็ไม่ดีนะครับ เอาไปโยงไปเพื่ออะไรเหมือนกับหลอกตัวเองเนาะ เพราะว่าคนก็ทำเป้าตามปกติไม่ได้นะครับ ดังนั้นต้องเป็นการกระตุ้นนะครับความอยากความต้องการแบบไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ ให้เขาทำไม่ว่าจะสำเร็จ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาได้รับการยกย่องนะครับ เเห็นผล สร้างกำลังใจตลอดเวลา ตัวนี้ให้คนเกาะติดกับความสำเร็จขององค์กรเป็นหลัก โดยไม่ต้องยึดถือว่าเงินเดือนจะขึ้นเท่าไหร่ เพราะอาจจะไม่มีการขึ้นเงินเดือนเลยในปีนี้หรือปีหน้านะครับ OKR กับ เค พี ไอ เนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะในวัตถุประสงค์ที่ที่ผมได้เล่าแล้วนะครับ ดังนั้น OKR ก็คือการตั้งเป้านะครับ อยากให้บรรลุผลมากกว่านะครับ ที่จะนำไปใช้ว่าสำเร็จผลเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คือความอยากอยากบรรลุเนี่ยที่ต้องบรรลุที่ต้องได้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ที่ยกระดับธุรกิจเราให้มันดีขึ้นเนี่ยมันต้องสร้างสร้างความจำเป็นแบบนี้ให้เกิดขึ้นในทุกๆคนในองค์กรซะก่อนนะครับ อันที่สองนะครับ ความแตกต่างก็คือ OKR นั้นเนี่ยมีตั้งเป้าหมายไว้สูงมากๆนะครับ ซึ่งโอกาสก็ก็จะน้อยนะครับ ซึ่งแต่ละเป้าหมายก็มีความท้าทายนะครับ ต้องพยายามอย่างยอดเยี่ยมนะครับทำให้องค์กรนะครับก็จะต่างตรงที่ว่าที่ผมได้เรียนนะครับ เค พี ไอ เนี่ยเราตั้งเพื่อให้บรรลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ OKR เนี่ยตั้งเพื่อให้เกิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมทำอะไรใหม่ๆที่องค์กรไม่เคยทำนะครับ แล้วตอบโจทย์ทันทีในระยะเวลาอันสั้น สั้นกว่า หนึ่ง ไตรมาสครับ จากนั้นก็นำออกมาวิเคราะห์นะครับ ผลนะครับเมื่อจบหนึ่งไตรมาสหรือจบระยะเวลา OKR แต่ละตัวเนี่ยนะครับก็มาทบทวนกันว่าเกิดอะไรขึ้น หัวใจ OKR เนี่ยก็จะเป็นการที่ทุกคนนั้นได้เข้าใจเป้าหมาย ได้ลงมือทำนะครับ แล้วได้ผลมี output นะครับที่ที่เป็นรูปธรรมในระยะเวลาอันสั้น เราก็ประเมิน outcome ของการกระทำนั้นนะครับ อันนี้อันนี้คือเป้าหมายหลักเลยของการทำ OKR นะครับพลังของทุกส่วนงานเนี่ยรวมตัวกันนะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายหลักๆนะครับ ดังนั้นก็ต้องมีความยากแหละนะครับ แล้วก็ผลักดันให้ก้าวสู่ความสำเร็จ ดังนั้นมันจะเป็นธีมใหญ่ไม่กี่ตัวนะครับ เช่น หนึ่งถึงสอง ตัว อย่างมากสุด สาม ตัวในระดับองค์กรนะครับ แล้วทุกคนก็ในระดับทีมงานก็สร้างตัว bottom up เป้าหมายนะครับ เพื่อสนับสนุน OKR ตัวหลักๆนะครับ แล้วทุกคนก็ร่วมกำลังการทรัพยากรต่างๆในองค์กร เพื่อบรรลุเป้าไม่กี่ตัวขององค์กรในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ข้อที่ ห้า นะครับ เค พี ไอ เนี่ยเขาเอาไปใช้ในการวัดความสามารถในการประกอบการขององค์กร เอาไว้ใช้ในการวัดความสำเร็จนะครับขององค์กรนะครับ เพื่อพิจารณาผลตอบแทนซึ่งตัวนี้ ไม่ใช่แนวคิด OKR นะครับ ในขณะที่ OKR เนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆองค์กรนั้นได้มีเวลาคิดค้นอะไรใหม่ๆ สร้างสรรค์ แล้วก็ทุ่มกำลังเนี่ยในระยะเวลาสั้นๆ เพื่อบรรลุ เป้าหมายสำคัญสำคัญนะครับให้ได้ในระยะเวลาสั้นนะครับ เช่น หนึ่ง ไตรมาสหรือน้อยกว่า ในขณะที่ เค พี ไอ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งปีหรือ หนึ่ง ปี แน่นอนนะมี เค พี ไอ ที่วัดไตรมาสเหมือนกันนะครับ แต่ว่า OKR ทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นระดับไตรมาสหมดเลยนะครับ แล้วไม่เกิน หนึ่ง ไตรมาสด้วยนะครับ แล้วก็ OKR เนาะไม่เกี่ยวกับผลตอบแทนนะครับ ไม่ต้องไปประเมินผลงานนะครับ เอาไว้ใช้ในการส่งเสริมอะไรใหม่ๆนะครับ ถ้าเราจะ reward หรือให้รางวัลเนี่ย เอาไปใช้ในการปรับนะครับ ขั้นปรับตำแหน่ง เอาไว้ใช้ในการกำหนดนะครับ career path เอช อาร์ จะเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของ ไอ ดี พี นะครับ ตัวนี้ OKR จะเป็นส่วนหนึ่งของ ไอ ดี พี ซึ่งเราทำคู่ขนานกับการทำ พี เอ็ม เอส อยู่แล้วนะครับ ไอ ดี พี คือ Individual Development Plan ในขณะที่ตัว เค พี ไอ นั้นไปเกาะติดอยู่ที่ พี เอ็ม เอส หรือ Performance Management System ครับ ท้ายบทเนี่ยผมมีคำถามนะครับ ข้อใดถูกต้อง หนึ่ง OKR กับ เค พี ไอ นั้นมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่ต่างกัน สอง OKR ไม่ควรโยงกับค่าตอบแทน สาม OKR คือการตั้งเป้าหมายและตัวชี้วัดนะครับ เพื่อเป็นการทำงานร่วมกันของทั้งทีม สี่ นะครับ ควรกำหนดผลลัพธ์ใน เค อาร์ ไม่เกิน สาม ข้อต่อ หนึ่ง วัตถุประสงค์ ข้อที่ ห้า ครับ ควรตั้งเป้าหมายผลลัพธ์นะครับ ที่เป็น เค อาร์ ให้อยู่ในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ หก นะครับ วัตถุประสงค์ของ OKR นั้นจะมีลักษณะเป็น bottom up นะครับ โดยอาศัยเป้าหมายธุรกิจเป็นแรงบันดาลใจ ข้อที่ เจ็ด นะครับ ถูกทุกข้อครับ ผมขอเฉลยนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ อย่าลืมนะข้อที่หนึ่งนะครับ OKR กับ เค พี ไอ นั้นมีการใช้งานที่ต่างกัน นะครับ OKR เป็นการสร้างอะไรสั้นๆในระยะเวลา สาม เดือน หนึ่ง ไตรมาส หรือสั้นกว่านะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่สำคัญขององค์กรนะครับ เป็นการทำร่วมกันทั้งองค์กรเลยนะครับ กรอบเป้าหมายเดียวกันนี่แหละนะครับ แล้วแต่ละทีมก็ พุ่งตรงไปยังเป้าหมายนั้นนะครับ เป้าหมายองค์กรก็ไม่เกิน สาม ตัวนะ OKR ไม่โยงผลตอบแทนถูกต้องนะครับ เพราะผลตอบแทนนั้นใช้ เค พี ไอ ทำอยู่แล้ว เดี๋ยวสับสนตายนะครับ OKR นั้นเป็นการตั้งเป้าหมายและวัดผลนะครับ เพื่อให้แต่ละทีมทำงานร่วมกัน อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ หนึ่ง โอ หรือหนึ่งวัตถุประสงค์ก็มี เค อาร์ เนี่ยประมาณ สาม ข้อเท่านั้นนะครับ การตั้งเป้าหมาย เค อาร์ นั้นนะครับ ก็บรรลุประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือเกินเอื้อม แต่ถ้าได้ก็ดีนะ เราต้องตั้งสุดๆเลย เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ สิ่งที่ เป็นหัวใจหลักนะครับ หัวใจหลักคือได้ output อะไร และ output นั้นมี outcome อะไรนะครับ ที่สร้าง Impact หรือผลกระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในองค์กรนะครับ ยกระดับนะครับ หลุดพ้นนะครับ ได้อะไรบางอย่างที่ไม่เคยได้มาก่อนนะครับ นี่คือวัตถุประสงค์หลักๆเลยของตัว OKR วัตถุประสงค์ O นะครับของ OKR เนี่ยก็จะมีลักษณะ bottom up นะครับ อย่าลืมนะที่ผมเรียนไว้แล้วว่าจะมีตัวแรกเท่านั้นนะที่เรามาจากอองค์กรนะครับ แต่อีก สอง ตัวเนี่ยถ้าเราตั้ง สาม ตัวนะครับ อีก สอง ตัวต้องเป็น bottom up ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดเพราะผู้นำในระดับพนักงานในระดับทีมงานระดับ Manager นะครับ เป็นการสร้าง leader นะครับ ผู้นำรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนผู้นำนะครับที่อยู่ในปัจจุบันครับ ก็เลยตอบถูกทุกข้อครับ